สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ติดตามวันโอนเงินรอบสอง ม สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ หนึ่ง กันยายน หกสี่ ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบ ม สี่สิบ ติดตามวันโอนเงินกลุ่มสมัครเดือนสิงหาคม สรุปตารางโอนเงิน สองพัน บาทนักเรียน คลิปนี้ครับจะตอบทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันทีละข้อนะครับสำหรับในวันสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็มีเรื่องต่างๆเนี่ยให้คุณติดตามกันมากมายครับอ่าเรื่องแรกครับก็คือ ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ครับ จะตอนนี้ครับสิ่งที่คุณจะต้องทำครับ หลังจากที่มีการอนุมัติแล้วนะครับ ผมว่าโดยเฉพาะนะครับ ม สามสิบเก้า กับ ม สี่สิบ นะครับ ว่ามีอนุมัติแล้วนะฮะว่าจะมีการอนุมัติวงเงินเรียบร้อยครับ ว่าจะมีการให้เงินเดือนสองรอบสองแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าม สามสิบสาม ก็จะได้ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ก็จะได้ ห้าพัน บาท แต่ม สามสิบสาม เขาเขาบอกว่าจะมีการเข้าประชุมคอรอมอในอาทิตย์ต่อไปอีกนะครับ ส่วนม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ก็มีการอนุมัติงบประมาณงบวงเงินแล้วนะฮะ ก็ม สามสิบสาม ได้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบ จังหวัดบวกสามจังหวัดได้สองเดือนก็จะเป็น ห้าพัน แล้วก็ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ก็ได้ ห้าพัน บาท ถ้าเป็น สิบบวกสาม จังหวัดได้สองเดือน ห้าพัน ถ้าเป็น สิบหก จังหวัดจะได้หนึ่งเดือนหมดเลยนะครับ ทั้งม สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ สิ่งที่เราต้องรอนะครับก็คือติดตามการโอนเงินรอบสองครับ ซึ่งต้องรอเขาประกาศมาอีกทีครับ ว่าจะมีการโอนเงินให้เมื่อไหร่นะฮะ แล้วใครจะได้วันไหนบ้างนะครับ อ่านี่รอติดตามกันไปนะครับ เรื่องแรกนะครับ ส่วนมาเรื่องที่สองครับ คือม สี่สิบ เนี่ย คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ให้หนึ่งกันยายน หกสี่ ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบครับ กลุ่มนี้ที่ว่าหมายถึงกลุ่มไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือกลุ่ม สิบ จังหวัดกลุ่มแรกนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่ม สิบ จังหวัดนี้นะ มีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และก็สมุทรสาคร กลุ่มนี้นะฮะ ไม่ได้ถือว่าเป็นจัดอยู่ในไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผม กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มทบทวนสิทธิ์ ซึ่งคุณสามารถทบทวนสิทธิ์ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้สิทธิ์ เพราะว่าเขาสรุปผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเป็นกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้นี่เองนะครับ ก็คือกลุ่มฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยาครับ กลุ่มนี้ที่กลุ่มที่ทำการสมัครตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ แต่ถ้าคนที่สมัครในช่วงกรกฎาคมบางท่านก็ได้สรุปผลแล้วนะครับ ก็ถ้าสรุปผลแล้วคุณก็ไปทบทวนสิทธิ์วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้ฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็นกลุ่มนี้คือ สาม จังหวัดนี้ ฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยา กลุ่มนี้คุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งครับ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน หกสี่ ตัวเลขนี้ผมเอามาจากไหนครับ ก็มีกระแสข่าวบางกระแสนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมติดตามมาให้คุณนะครับ ก็เป็นทางแฟนเพจ Facebook ของทางประกันสังคมนะครับ เขาก็พูดมามันก็มีเหตุผลนะฮะก็เป็นไปได้ว่าข้อมูลจะถูกรวบรวมในวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่ครับดังนั้นหนึ่งกันยายนหกสี่อยากให้ทุกท่านลองตรวจสอบกันอีกทีดูนะครับว่า สถานะจากไม่ได้รับสิทธิ์เปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับอ่านี่ก็คือ รอบมีกลุ่มนี้นะครับกลุ่มสามจังหวัดและยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่ม สิบหกจังหวัดนะครับกลุ่มนี้ครับก็เป็นสิบหก สิบหกจังหวัดคนที่สมัครตั้งแต่สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับหกสี่นะฮะ นี่นะครับโอเคนะฮะก็ มีจังหวัดใดบ้างครับก็คือกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองนะครับกลุ่มนี้ก็คือคุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบครับซึ่งผมแนะนำให้คุณตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ หนึ่งกันยายนหกสี่นี้นะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ไป ดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในช่วงนี้ครับคุณอย่าเพิ่งกังวลไปนะครับอย่างที่ผมเคยบอกหลายคลิปว่าถ้าเกิดข้อมูลของคุณอย่างเช่นเนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมหกสี่สมมติคุณตรวจสอบสิทธิ์เขาบอกว่าเป็นข้อมูลวันที่ยี่สิบสามบางท่านก็เป็นข้อมูลวันที่สิบแปดสิงหาคมบางท่านก็เป็นข้อมูลวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมข้อมูลทั้งสิบแปด ยี่สิบสามเนี่ยข้อมูลนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลล่าสุดครับข้อมูลล่าสุดที่ประมวลผลแล้วจะต้องเป็นข้อมูลหลังวันที่ยี่สิบสี่อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดครับหรือ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของวันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับก็เขาจะขึ้นวันที่ที่เปลี่ยนแปลงถ้าเป็นวันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการถ้าเป็นวันที่ที่หลังวันที่สมัคร แต่ที่วันที่สมัครก็คือยี่สิบห้าเป็นต้นไปจะถือว่าเป็น ประกาศผลแบบแท้จริงครับโอเคนะฮะ อ๋อโอเค มาแล้วก็ตรงนี้ครับก็คือกลุ่มนี้จำเอาไว้นะครับคุณก็ถ้าคุณอยู่ในจังหวัดที่ผมบอกไม่ว่าจะสามจังหวัดนี้ หรือว่าจะสิบหกจังหวัดนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนนะอย่าลืมไปตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับพอถึงใกล้ๆเนี่ยผมจะทวนคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดและไม่ลืมนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของม สี่สิบครับไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ ให้คุณตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าต่อมาครับม สี่สิบติดตามวันโอนเงินกลุ่มสมัครเดือนสิงหาคมครับ หลังจากที่คุณได้ทำการตรวจสอบสิทธิ์ในหนึ่งกันยาแล้วนะฮะผมแนะนำนะครับให้คุณทำการติดตามการโอนเงินด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการโอนเงินให้กับคุณ สิ่งที่คุณต้องทำครับก็คือทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมไว้ให้ทำการโอนเงินนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือม สี่สิบในกลุ่มนี้ก็มีการอนุมัติงบประมาณของคอรอมอแล้วครับดังนั้นครับก็จะมีประกาศวันที่จะให้เงินของคุณมาอย่างเร็วๆนี้แน่นอนฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับอ่ะต่อไปครับก็คือเรื่องสุดท้ายครับเรื่องสรุป ตารางโอนเงินของ สองพัน บาทของนักเรียนนะครับเรามาดูกันครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนรัฐหรือนักเรียนเอกชนนะครับเราจะได้เงินกันแบบนี้นะครับเรามาดูกันนะครับสรุปตารางโอนเงินนักเรียนครับโรงเรียนรัฐและเอกชนรับ สองพัน บาทเริ่มโอนเนี่ยสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะฮะอันนี้คือแฟนเพจเราชนะทำไว้ดีมากนะครับต้องขอบคุณแฟนเพจเราชนะนะครับ Facebook นะ คุณก็สามารถไปติดตามได้เริ่มโอนสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ แล้วก็จนถึงต้นกันยายนหกสี่ เรามาดูตั้งแต่โรงเรียนรัฐบาลนะครับก็คือเขตพื้นที่การศึกษาหรือโรงเรียนในสังกัดวิธีรับเงินเขาก็จะโอนเข้าบัญชีเป็นเงินสดนะครับตั้งแต่ห้ากันยายนเป็นต้นไป รัฐบาล เดี๋ยวผมจะเขียนให้ชัดๆ รัฐบาล โอนวันที่ห้ากันยายนนะครับ ส่วนถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนจ่ายตามรายชื่อนักเรียนและก็ค่าใช้จ่ายรายหัว นะครับ ของรัฐบาลเนี่ยจ่ายเขตพื้นที่การศึกษาและก็โรงเรียนในสังกัดนะครับโรงเรียนเอกชนครับจ่ายตามรายชื่อนักเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายรายหัวนะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็เงินสดตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับ รัฐบาลได้ห้าเอกชนได้เจ็ดนะครับ รัฐบาลห้าเอกชนรัฐบาลห้าเอกชนเจ็ดนะครับแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็คือกศนจวนะครับกศนอำเภอกศนจังหวัดกศนอำเภอวิธีรับเงินก็คือรับเงินเป็นเงินสดตั้งแต่เจ็ด กันยายนเหมือนกันครับกศนอะไรต่างๆกศนจังหวัดกศนอำเภอนะครับผม สองกลุ่มนี้นะก็ได้วันที่เจ็ดกันยายนปวชปวส เป็นเงินสดนะครับผู้ปกครองไปรับสถานศึกษาก็ได้หรือว่าเป็นเงินสดนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ห้ากันยายนหกสี่ครับดังนั้นสรุปเอาง่ายๆเลยก็คือนะครับถ้ารัฐบาลกับปวชนะครับจะได้วันที่ห้ากันยายน ส่วน ถ้าเกิดคุณเป็นเอกชนหรือว่ากศนนะครับก็จะได้วันที่เจ็ดกันยายนครับรอเลยนะรอติดตามนะครับแล้วเออเงินเนี่ยเรื่องสำคัญมากครับ เงินตอนนี้เขามีออกกฎมาแล้วว่าเงินจะต้องส่งตรงถึงมือผู้ปกครองหรือว่าตามเงื่อนไขที่ให้ครับอาจจะเป็นเงินสดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จะไม่เป็นการหักเงินบางคนเนี่ยไม่ได้คือเขาเรียกว่า บางโรงเรียนเนี่ย เขาจะไม่ให้มีกฎข้อนี้ก็คือไม่ให้หักเงินของเงินตรงนี้เป็นในเงินเดือนเอ้ยเป็นในเงิน เป็นในเงินค่าเทอมนะครับก็คือไม่ได้หักเอาเงินตรงนี้หักเงินค่าเทอมไปคือต้องให้เงินสดให้ถึงมือผู้ปกครองครับดังนั้นครับสถานศึกษาไหนที่จะเอาเป็นหักเงินค่าเทอมครับอันนี้คือผิดกฎเงื่อนไขการผิด เขาเรียกผิดวัตถุประสงค์ของโครงการที่เขาทำมานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปคุณเจอ โรงเรียนของคุณหรือโรงเรียนของ หลานๆของคุณหรือว่าลูกของคุณนะครับที่ เอาไปหักค่าเทอมนะครับสามารถบอก ทาง กระทรวงศึกษาธิการได้นะครับเพื่อให้เขาจัดการได้นะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องดำเนินการกับสถานศึกษาของคุณนะครับที่ทำผิดแต่ถ้าเกิดว่าให้เงินสดไปก็ดีนะครับทุกท่านก็รอรับเงินตามที่ผมบอกตามนี้นะครับ ก็เริ่มโอนสามสิบเอ็ดสิงหาถึงต้นกันยาก็ตามเวลานี้เป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมครับก็พิมพ์ลงมาสอบถามกันได้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมเอามาฝากกันนะครับวันนี้ก็ตอบหลายเรื่องหลายอย่างที่มีอัปเดตกันในวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่ครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะไรอีกผมจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมกันมาตลอดวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับถ้าอยากหาเงินออนไลน์สามารถไปดูแอป TikTok ได้หลังวิดีโอนี้ วันนี้ผมต้องไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ